รับทราบว่าใครจะได้ครองตำแหน่งครับ หล่อสวยทุกคนเลยนะครับ เป็น Team Angel Thailand 2023 จะเป็นในระบบนะครับทั่วประเทศนะครับ นี่เพียง เราจะเห็นความหล่อความสวยกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ เป็น red carpet เดินพรมแดง ซึ่งตอนนี้เราได้ไลฟ์สดในเพจ Miss Grand สระแก้ว 2023 นะครับ ก็จะผ่านการรับชมทั่วประเทศ
ความฝัน ในใจอยู่บนฟากฟ้าทุกอย่างเป็นจริงได้ หากเราไม่ทิ้งทุกสิ่งที่เรา ตั้งใจที่เส้นขอบฟ้า จะนำพาให้เราได้พบกันที่ที่ดาวทุกดวงอยู่ด้วยกันเพื่อส่องแสงความฝันให้ไกลตรงขอบฟ้า สิ่งที่หาก็คงได้สมใจหากพวกเรายังพร้อมจะก้าวไป
สวัสดีครับ วันนี้ หล่อทุกคนนะครับ Angel Boy Thailand 2023 มาจาก ทุกจังหวัดของประเทศไทยเลยครับ และในค่ำคืนนี้เราก็จะได้รับทราบว่าทีม Angel Thailand 2023 ทั้ง Angel Boy และ Angel Girl Thailand จะเป็นใครเรามาร่วมรุ้นด้วยกันนะครับซึ่งจะมีการประกาศผลในค่ำคืนนี้ในงานประกวด Miss Grand สระแก้ว 2023 เป็นอีกหนึ่งเวทีที่ คุณพ่อคุณแม่ภาคภูมิใจนะครับ แล้วก็ให้การสนับสนุนในการที่จะให้ บุตรหลานลูกๆได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมดีๆ ก็คือเวที Angel Thailand ซึ่งจะเป็นเวทีทูตวัฒนธรรม ในการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวนะครับ เรื่องของอาหาร แล้วก็โปรโมทจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศ แล้วก็สามารถที่จะโปรโมทประเทศไทยให้กับชาวต่างชาติได้รับทราบด้วยครับ ครับ ขอต้อนรับนะครับคุณรายาเม ลานาชาเมนะครับ
ที่เส้นขอบฟ้า จะนำพาให้เรา
และท่านต่อไปนะครับ คุณธัญพรเรืองพรสิทธิโชคนะครับ ร่วมให้เกียรติเดินพรมแดงนะครับ
สิ่งที่หาก็คงได้สมใจ หากพวกเรายังพร้อมจะก้าวไป และความฝันจะเฉิดฉายส่องประกายให้เห็นที่เส้นขอบฟ้า
ครับคุณเกษราศรีเมืองนะครับครับได้ร่วมเดินพรมแดงแล้วก็คุณกิตภาสใช่ครับทันทสุวรรณนะครับ เรียนเชิญได้เลยครับ ครับและตามด้วยคุณวีรพลนะครับ นายแพทย์วีรพลครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติในการเดินพรมแดงกับเวทีการประกวดมิสแกรนด์สระแก้ว 2023
หากเรามองขอบฟ้า
อ๋อคุณหมอวีรพลนะครับมากับทีมนะครับสาวสวยครับ
ร้อยเรียงอยู่ด้วยกัน ส่องแสงและคอยผลักดัน ความฝัน ในใจอยู่บนฟากฟ้าทุกอย่างเป็นจริงได้ หากเราไม่ทิ้งทุกสิ่งที่เรา
และตามด้วยคุณสุการดามิศาสตร์นะครับ ท่านแต่งตัวได้สวยงามมากนะครับ เป็นนางงามที่สวยมาก ครับคุณสุจิรามาเยอร์นะครับ และตามด้วยคุณวาเนสซาเมเยอร์
สมใจ หากพวกเรายังพร้อมจะก้าวไป และความฝัน
ครับและตามด้วยคุณอัญชสรโพธิสุขนะครับ พรมแดงเรามีสีสันแล้วก็สวยงามด้วย ผมผู้มีเกียรติทุกคนวันนี้ให้เกียรติจัดเต็มมากนะครับ และตามด้วยผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สระแก้ว 2023 นะครับ MGSK 01 ปาล์ม MGSK 02 ชะเอ
ใฝ่ฝันอยู่บนฟากฟ้าทุกอย่างเป็นจริงได้ หากเราไม่ทิ้งทุกสิ่ง
MGSK 03 โบ
จะนำพาให้เราได้พบกัน ที่ที่ดาวทุกดวงอยู่ด้วยกัน เพื่อส่องแสงความฝันให้ไกลตรงขอบฟ้า สิ่งที่หาก็คงได้สมใจ หากพวกเรายังพร้อมจะก้าวไป และความฝันจะ
MGSK 04 เจนนี่
ที่เส้นขอบฟ้า ที่เส้นขอบฟ้า จะนำพาให้เราได้พบกัน ที่ที่ดาวทุกดวงอยู่ด้วยกัน เพื่อส่องแสงความฝันให้ไกลตรงขอบฟ้า
ตามมาด้วยครับ MGSK 05 ปัญญา
พร้อมจะก้าวไป และความฝันจะเฉิดฉายส่องประกายให้เห็นที่เส้นขอบฟ้า ความฝันจะเฉิดฉายส่องประกายให้เห็นที่เส้นขอบฟ้า
MGSK 06 พรีม ชุดแดงนะครับ Red Carpet
หากเรามองขอบฟ้า
MGSK 07 เอฮาน่า
ร้อยเรียงอยู่ด้วยกัน ส่องแสงและคอยผลักดัน ความฝัน ในใจอยู่บนฟากฟ้าทุกอย่างเป็นจริงได้ หากเราไม่ทิ้ง
MGSK 08 สาย
จะนำพาให้เราได้พบกัน ที่ที่ดาวทุกดวงอยู่ด้วยกัน เพื่อส่องแสงความฝันให้ไกลตรงขอบฟ้า
MGSK 09 ชมพู่
หากพวกเรายังพร้อมจะก้าวไป และความฝันจะเฉิดฉายส่องประกายให้เห็นที่เส้นขอบฟ้า
MGSK 10 นกหวีด
อยากให้ดาว ที่เห็นทุกคืนและวัน ทอแสงสว่างพรางพราย ช่วยนำให้เราก้าวไป ด้วยใจ ใฝ่ฝันอยู่บนฟากฟ้าทุกอย่างเป็นจริงได้ หากเราไม่ทิ้งทุกสิ่งที่เรา ตั้งใจที่เส้นขอบฟ้า จะนำพา
ครับตามมาด้วยหนุ่มหล่อครับ คุณณรงค์ฤทธิ์อุ่นบุรม นายแบบนักแสดงครับ จากช่อง 7 SD ยินดีต้อนรับนะครับ เรียนเชิญเลยครับ
สิ่งที่หาก็คงได้สมใจ หากพวกเรายังพร้อมจะก้าว
และตามมาด้วยครับ นายกตีครับจากจังหวัดนครสวรรค์ นำทีมมาด้วยครับ วันนี้มาให้กำลังใจกับสระแก้ว นะครับ คุณจำลองพรหมหนองโหนกนะครับ ให้เกียรติกับกองประกวดมากต้องขอบคุณครับ และตามด้วยครับ ดรอุไรวิชัยดิตครับ และตามมาด้วย ดรเพ็ญจันทร์ล้อสีทอง เรียนเชิญเลยนะครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ที่ จากผู้สนับสนุนกองประกวดแล้วก็แขกผู้มีเกียรติครับ เซเลบวันนี้ให้เกียรติกับกองประกวดมิสแกรนด์สระแก้ว 2023 ตอนนี้เรา ไลฟ์สดผ่านเพจมิสแกรนด์สระแก้วนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ทีมจากนครสวรรค์ครับ ทีมของท่านนายกตี คุณจำลองพรหมหนองโดกครับ เรียนเชิญครับ ขอบคุณครับ คุณพี่มงคลครับ
หากเรามองขอบฟ้าเห็นดาวมากมาย ร้อยเรียงอยู่ด้วยกัน ส่องแสงและ
มิสเตอร์แมทธิว ฮอลเวส General Manager ครับ โรงแรมทวาราวดี รีสอร์ท ปราจีนบุรี ซึ่งวันนี้มามอบ gift voucher ให้กับ Miss Grand สระแก้วด้วย Thank you very much Mr. Matthew.
ให้เราได้พบกัน
มาสวยๆครับ อาจารย์ปอ นางฟ้าเลขลิขิตครับ เลขมงคลค่ายมือถืออันดับหนึ่งของไทย และตามมาด้วยครับ คุณรัตดาวันเวยสารครับ และหมวดปลั๊กจาก NP Skincare สวัสดีครับ มิสเตอร์โรบินลีครับ บริษัทฟรีเดอะโกลเด้นเลซิโอ และคุณจิรายุจารุกิติวรการ บริษัทฟรีเดอะโกลเด้นเลซิโอครับ เป็นผู้สนับสนุนกองประกวดมิสแกรนด์สระแก้วอย่างเป็นทางการ ตามมาด้วยนายแบบครับ แล้วก็พระเอกอีกหนึ่งท่าน อาจารย์โสภาส ณ ตะกั่วทุ่งครับ ที่ปรึกษาด้านภาพลักษณ์แฟชั่นกูรู และเป็นนักศิลปินพันผ้าผ้าไหมของไทยเราครับ แล้วก็ PD ครับ มิสแกรนด์สมุทรสาคร คุณสมิธครับ ขอบคุณครับที่ให้เกียรติครับ ครับเรียนเชิญเลยครับ สาวงามครับทำให้พรมแดงเราสดสวยสดชื่นขึ้นมาเลยครับ อองฟองอองฟองลูกสาวอองฟองเชิญเลยครับ ลูกสาวแขไขครับเรียนเชิญเลยครับ และตามมาด้วยครับ คุณมินนะครับสุธิดาชัยคำนะครับมิสแกรนด์สระแก้ว 2022 ครับ เปิดตัวมาด้วยคุณคงศักดิ์กันกงครับ นักแสดงซีรีส์นักแสดงภาพยนตร์จากลับแลคำชะโนดนะครับ แล้วก็ซีรีส์ The Boy in the Dark Moon ครับตามมาด้วยครับ ผู้อำนวยการกองประกวดสุพรรณบุรี PD สุพรรณบุรีไม่แพ้ใครวันนี้ครับ สับสับสวยๆ ขอบคุณครับ มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร พิมจิราเจริญลักษณ์ มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร 2023 มิสแกรนด์นครสวรรค์ 2023 พัสวนันท์สิงห์ทิพย์ น้องปิ่นครับ Red Carpet สวยงามอลังการด้วยมิสแกรนด์นครสวรรค์ครับ มงลงไปแล้ว วันนี้มาต้อนรับเพื่อนนะครับ จากมิสแกรนด์สระแก้ว สวัสดีครับ น้องปิ่นครับ ตามมาด้วยครับมิสแกรนด์สิงห์บุรี 2023 ครับ ปัญญาดาคล้ายโพทอง
อยากให้ดาว ที่เห็นทุกคืนและวัน ทอแสงสว่างพรางพราย ช่วยนำให้เราก้าวไป ด้วยใจ ใฝ่ฝันอยู่บนฟากฟ้าทุกอย่างเป็นจริงได้ หากเราไม่ทิ้งทุกสิ่งที่เรา
มิสแกรนด์สุพรรณบุรี 2023 กนกพรนุชโยธิน ว้าว สาวแกรนด์นะฮะ ปัง ๆ ครับ เลิศ สวยๆ มิสแกรนด์อุดรธานี พัชริดางอนกิ่ง มาด้วยความสูง 183 เซนติเมตรครับ ลุคโมเดลครับ มิสแกรนด์อุดรธานี ขอบคุณครับที่ให้เกียรติกับกองประกวดมิสแกรนด์สระแก้ว เรียบร้อยนะครับสำหรับการเดิน Red Carpet ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ท่านคณะกรรมการ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สระแก้ว Angel Boy Angel Girl Thailand 2023 และ Miss Grand ทุกๆ จังหวัดนะครับ เรียนเชิญทุกท่านด้านในฮอลล์เลยครับ แล้วก็ตามหมายเลขบัตรนะครับ จะมีแถว A B C D ครับ กรรมการเรียนเชิญด้านหน้าครับ